สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้ผมก็เจอฉากพิเศษนะครับ หลังจากที่เรากำจัดบอสไรคาร์ดได้ เราไปคุยกับทานิธแล้วก็วาร์ปกลับมาที่ห้องนี้จะเจอว่าเธอกำลังกินสมองของไรคาร์ดอยู่ครับโหสยองมากเลย มาดูกันนะครับว่าถ้าเรากำจัดนายหญิงจอมชั่วร้ายคนนี้ได้จะเกิดอะไรขึ้น
Ah, my lord, Rykard.
หลังจากที่เราโจมตีเธอสักพักหนึ่ง องครักษ์ของเธอก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ และตัวอัศวินตัวนี้ก็มีท่าพ่นไฟด้วยครับ โอ้ เมื่อเรากำจัดเขาได้ เราจะได้มนตราถุงคอพ่นไฟนะครับ และที่ศพของทานิธก็จะมีหน้ากากสนมกับชุดสนม ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ